มีสินค้าขายเป็นหมดเลยเห็นปะ
เขาเรียกว่าชุดชาวพื้นบ้าน
ชาวพื้นบ้านชาวเขานั่นเอง
นั่นครับ
นี่เห็นไงกำลังเย็บกันอยู่เลยลองไปเข้าไปถาม
นี่เอาไป ดูเขาก่อนสวัสดีครับ
กำลังทำอะไรอยู่คะเนี่ย
นั่งทำอะไรกัน
เย็บเสื้อเหรอครับ
เย็บเสื้อ
ครับนี่คือเย็บมือเองเหรอครับ ลายนี่ก็คือจำได้เหรอครับ
ทำให้เราทำได้เนี่ยหนึ่งรอบอ่ะหนึ่งรอบเราก็เริ่มจำได้ละ
พี่ครับ นู่นเขาเล่นอะไรมากันแล้วใช่ไหมฮะ
มากันแล้วรถไม้
รถไม้ล้อเลื่อนไม้ใช่ไหม
ล้อเลื่อนไม้
อ๋อแสดงว่าอันนี้เขาปล่อยไม่สุดใช่ไหมฮะ
300 ไม่สุดค่ะมีเบรกค่ะ
ไม่สุดใช่ไหมฮะถ้าสุดมี
แล้วถ้าแบบมีคนที่แบบไม่จับเบรกเลยแล้วลงมาเลยมีไหมครับ
ไม่มี
มีหรือไม่มี
ตอนนี้เขาแข่งกัน
เหรอ เมื่อกี้สนุกไหมครับ
โอเคค่ะ
<laughs> ไม่ได้เคยเล่นแบบเมื่อกี้เห็นลงมานี่แบบเขย่าแบบตับไตไส้พุงแบบไปหมดเลยใช่ไหมมึนไหม
เมื่อกี้ ประมาณ 300 เมตร
พอระยะหนึ่งก็โค้งซ้ายโค้งขวาแล้ว
อ๋อมีโค้งด้วย
เขาบอกว่ามันจะไม่คว่ำนะคะ แต่ว่ามันจะไปนู่น
อ๋อมันจะไปต่อไป
อ๋อเอ้ย
มันจะไม่มีทางคว่ำแต่มันจะเข้าป่าอย่างเดียว
เรื่อยๆอ๋อ
โอ้
จะไปเก็บเห็ดในป่า
โอเคครับอันนี้มาจากไหนครับ
ครับ
กรุงเทพ
มาจากกรุงเทพอ๋อ
มาจากบ้านเดียวกันเลย
มาจากกรุงเทพเหมือนกันครับกรุงเทพครับกรุงเทพครับกรุงเทพกรุงเทพ
เอ้ยเอาด้วยเอาเลยครับ ยินดีครับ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  ครับ
เก็บไว้
เหมือนเราเป็นกะเหรี่ยง
อ่า
เนี่ยพี่ผมก็ไปล้างมือกันด้วยเลยนะครับ
ครับ ครับ
โอเค
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณมากครับ ยังไงคิดยังไงอะครับ
คันเดียวนี่คันละ50ค่ะ
ครับแล้วมันเล่นยังไงครับ
แล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
อันนี้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ไหนเอ้ย อ๋อใช้ระบบ เท้าบังคับ
เอาคันเดียว สองคันสองคันครับ
จะมาแข่งกันขึ้นทุกรอบ
เอาไปแล้ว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 ลากกันแล้วเห็นไหมโอ้สามคันเลยทีเดียว
โอ้โห ยากกว่าที่คิด
โอ้ นี่เราเป็นไงเราลงมาแบบไม่มีเบรกครับไม่มีเบรกชนะใสๆ
เออ ฮะ โห
ไม่กลัวไม่ต้องเบรก
มันก็เหมือน เฮ้ยผมมาถึงก่อนนะ
เมื่อกี้เขาบอกว่าท้องไส้ปั่นป่วนนี่ไม่จริงเลยมันสนุกสนุกดี
เออ แต่ว่า
สนุกถ้ามีเวลานี่ต่อไปต่อไปเนี่ยนะ
ไม่รู้ อืมเสียดายวะเดี๋ยวมันจะมืด
โอเคนี่เรากลับดีกว่าเดี๋ยวมืด ไปเดี๋ยวไปไล่สตรอเบอรี่ต่อนะ
ไป โอ้โหแม่ง
โอเค
โอ้
กลับแล้วครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคครับกลับแล้วครับขอบคุณครับ โอ้ โหได้กินมา
โหนี่กำลังทำอะไรกินกันครับเนี่ย
ย่างอะไรอยู่หรือเปล่าครับ
กำลังกินขอจะกินได้ไหมครับ
โอ้โห
คาดไหมเหรอครับอ๋อ
คาดไหมนะฮะ
หาว่าจะเอาอะไรมาย่างดี
<laughs> อันนี้มาจากไหนครับมาจากไหนครับ
โอ้ มาจากไหนครับ
มาจากลำปางมันคือมันชันใช่ไหมแบบเลี้ยงคาจนมาคาดไหมเลยอย่างเงี้ย
ลำปาง เกียร์หนึ่งด้วยนะเกียร์หนึ่งนี่เกียร์หนึ่งแล้วใช่ไหมฮะ
นี่เกียร์หนึ่งเหรอครับเนี่ยโอ้โหยังไหม้เลยเนี่ย
ควันขึ้นเลยใช่ไหมฮะเนี่ย
ขึ้นเลย
โอ้โห
แล้วจะกลับยังไงครับเนี่ยถ้าอย่างนี้
คงสงสัยต้องพักแรมที่นี่แล้วมั้ง
จะกลับเลยไหมครับเนี่ยผมจะกลับแล้วใส่เกียร์ว่างลงเลย
ใส่เกียร์ว่างเดี๋ยว ใส่เกียร์ว่างลงเลย
ต้องแบบอยู่ที่ฝีมือคุณพี่แล้วล่ะครับ ได้หรือเปล่าโอเคผมกลับแล้วครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
สนุกกันเลย โอเค โอเคยังไงก็ซ่อมให้ได้นะครับโอเคครับ
ขอบคุณครับครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับโอ้สตรอเบอรี่ลูกใหญ่มากผมอยากจะเก็บสตรอเบอรี่เองนี้จะยังไงได้มั้งครับ
เก็บได้ค่ะ
เก็บได้เลยใช่ไหมแล้วระหว่างแบบเดินไปแล้วเด็ดกินเองอย่างนี้ได้ไหม
ได้ค่ะ
แล้วถ้ากินจนอิ่มแล้วค่อยกลับมาได้ไหม
ได้ ได้
<laughs> โอ้โหยังไงก็ได้
เดินลงไปก็เจอแล้วใช่ไหมครับ
อ๋อ
โอเคครับผม
ป้า เคยกินเด็ดกินจากต้นนี้ไหม
ฮะ
เคยไหมที่จะกินสตอ
ยังไม่เคยในชีวิตอะยังไม่เคยเลย
นี่ไงจะทำให้ดูเนี่ยครั้งแรกเลย กรอบมากอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว เลือกลูกสุกยังเนี่ย
สุกแล้วอร่อยกินได้ยันเปลือกอ่ะ
ไหนพี่ อันนี้เรียกว่าลูก สดๆเด็ดมาจากต้นเลย
ดูดิ แบบ
อืม
เด็ดก้านเลยเห็นไหม โอ้โอ้โอ้อ่ะอ้ามว่ะ ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้วพี่
อ้าม อืม อืม
นั่นแหละกินไปทั้งใบเลยใช่ไหม
อืม อร่อยมาก
ฮะพี่เดี๋ยว ผมเจอแล้ว
เราก็เก็บมาแล้ว
เราไม่ต้องแล้วล่ะนี่เลย
นี่แหละครับ
นี่แหละครับ
เป็นนิสัยชั่วๆของเรานะครับ
พอดีเลยไม่ต้องแบบว่า โอ้ย ไม่ได้
ระหว่างเก็บไปแล้วก็ชิมด้วยว่ามันเป็นยังไง
ไหนๆก็ลองกินไป ทำลายหลักฐานด้วยเดี๋ยวเขารู้ เฮ้ยหวานอ่ะ
อร่อยมาก
หวานมาก
หวานอ่ะ น้ำฉ่ำแบบ เข้าไปถึง ปอดเลยอ่ะ
น้ำฉ่ำเข้าไปถึงปอดเลยเนี่ย
มันทะลุกระเพาะไปถึงจนปอด เอาไปแล้วคนเก็บเขามาแล้วเฮ้ยหนีแล้ว เก็บเอง
ขอโทษครับ
เก็บสตรอเบอรี่ครับ
ครับเก็บจากนี่ได้เลยใช่ไหมครับ
ไม่ได้
เอาแล้ว
เก็บไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้เอาเลยได้เลย
อยากได้ที่นี่ก็เอา
อ๋อขอบคุณมากอุ้ยน่ารักมากอ่ะ
อ๋อเหรอฮะ คืออันนี้เลือกไปแล้วใช่ไหมครับ
น่ารักมาก
มันจะไปทำแยม
เหรอครับ
จะไปทำแยม
มันปลูกยากไหมครับสตรอเบอรี่เนี่ย
พูดถึงกะไม่ยาก
ไม่ยากเป็นเมล็ดหรือเป็นยังไง
ไม่ใช่จะเป็นเครือลวงมาที่เนี่ยมันออกมาที่เนี่ย
มันจะเหมือนอะไรอะครับ
มันจะออกมาที่เนี่ยมันเครือมันลวงมาเนี่ย
เครือเนี่ยมาจากไหน
เอาเครือเขาก็ไปสั่ง
ไปซื้อมามันเป็นเครือคล้ายๆแบบ
มันจะใส่ในกอกไว้
หัวหอมอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
มันจะใส่ในกอกไว้ในถุง
ใส่ ในถุงใส่ในถุง
ใส่ในถุงครับ
ในถุงเขาก็ถ้าเขาผูกเวลาเขาเอาเรียกมาเจาะหูที่นี่
เจาะรูแล้วก็หย่อนลงไป
อ่า
หย่อนลงไป
อ๋อแล้วมันก็ขึ้นมาตามรูเหรอครับ
ถ้าเขาผูกเท้าเนี่ยมันเป็นเก้ามันถ้าเอาลงอีกมันก็จะหน่วยขึ้นลงไปตรงนี้
อืม อ๋อ
ถ้าเอาขึ้นตรงนี้มันจะหน่วยลงมาตรงนี้เนี่ย
อืม พอละนานละเก็บไปกินไปอย่างนี้ไม่จะเสร็จไปซื้อเอาข้างหน้าดีกว่ามีคนเขาเก็บให้อยู่แล้ว
โอ้โหดูบรรยากาศล้อมรอบสิพี่
แล้วมีสนามบอลแล้วหญ้าอย่างสวยอ่ะ
นี่เอ้ย
ดู
มันเป็นที่เก็บตัวนักกีฬาทีมชาติพี่
อ๋อ
เขาต้องแบบเป็นความลับนิดนึง
ผมขออนุญาตถามหน่อยนิดนึงนะครับเป็นไงยังไงครับทำไมถึงว่า
ครับ ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่
มาตั้งอะไรที่นี่ได้
ก็ทำโครงการหนึ่ง
โครงการหนึ่ง
ทำโครงการช่วยเหลือเด็ก
ช่วยเหลือเด็ก
บนภูเขา
เด็กพวกนี้คือเป็นเด็กภูเขาหมดใช่ไหมภูเขาฮะ
เด็กชาวเขาส่วนใหญ่
มีสปอนเซอร์คือใครเป็นที่ไหนยังไง
ไม่มี
ไม่มีอ่ะทำกันเองเนี่ยครับ
ทำเองครับ
แล้วปลูกหญ้านี่ก็ไปซื้อหญ้ากันมาเองอุปกรณ์เองหมดเนี่ยนะฮะ
ทำเอง ทำเองหมดเลย
คือประมาณว่าส่งเสริมให้เด็กเล่นกีฬาอะไรประมาณอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ฮะ
มีอยู่สองอย่างให้เด็กเป็นคนดีในสังคม
เอาละ ครับผม
อันนี้คืออันแรกแล้วอันที่สองก็คือใช้กีฬาฟุตบอลเนี่ยให้เขา ได้มีโอกาสในด้านการเรียนคือไปคัดโรงเรียนกีฬาไปคัดสโมสรอะไรพวกนี้ครับไปเป็นเด็กเยาวชน
อ๋อ ก็พวกนี้ก็น้องพวกนี้ก็จะไปคัดตามที่ต่างๆอย่างเช่นแบบ ทีมชาติหรือว่าสโมสรอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีครับก็ในนี้ก็มีเด็ก
พอจะบอก
ผู้ชายอยู่3คนที่อยู่บุรีรัมย์แล้วก็มีเด็กผู้หญิง
โอ้โห ผู้หญิงก็เล่นบอลด้วยเหรอครับ
ผู้หญิงไปอยู่กีฬาขอนแก่น
แล้วมีเด็กเก่งๆไหมที่แบบว่า
ครับ
เก่งอ่ะเดาะเก่งๆที่เนี่ยมีไหมครับ
เด็กที่นี่ส่วนใหญ่เดอกบอลได้นะครับ
ไม่รู้จะดอบสู้พวกผมได้หรือเปล่านะ
ได้เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวเด็กผู้หญิงก่อน
นะผมก็ไม่อยากจะคุย
เด็กผู้หญิงก่อน
เดี๋ยวผู้หญิงก่อน
เอาผู้หญิงมาอีกดูถูก ไม่ไหวแล้วโอ้ยพูดอย่างนี้
เอาผู้หญิงก่อน
ผู้หญิงมาดูถูกผมเหรอครับ
เพราะส่วนใหญ่ผู้หญิงจะเดอกบอลไม่ค่อยเป็น
อ๋อครับผมไม่กลัวอยู่แล้วพวกเด็กยิ่งผู้หญิงนี่เล่นไม่ค่อยเป็น
เอาแล้วเนอะ
<laughs> เอาไงเอาไงเอาไง
ให้น้องดอกก่อน
น้องดอก
น้องก่อน โอ้เบเบอย่างนี้เบเบเอา
4 5 6 7 8 9 10 2 3 4อ่ะชักเริ่มเยอะแล้ว
เฮ้ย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  เฮ้ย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  เฮ้ยพอแล้วพอแล้วเฮ้ยพอแล้วเฮ้ยเฮ้ยพอแล้วเฮ้ย เฮ้ยโอ้โห
ไปเรื่อยๆเป็นพัน
โอ้ย ใครจะไปดอได้เราแบบนี้
เดี๋ยวต้องดูพี่ก่อน
ดูเดี๋ยวดูพี่อ่ะเดี๋ยวพี่จะสอน step การเดาะบอลที่แท้จริงนะครับ หนึ่ง เข้าไปแล้ว โอเคโอเคเอาพี่ยอมน้องเก่งจริงพี่ยอมจริงโค้ชเก่งเก่งมากขอบคุณมากครับที่สอน
ครับ
มันเป็นผัก
เท่าไหร่ครับกี่กิโล
คิดตังค์เลยครับคิดตังค์เลย เอางี้คือผมไปเด็ดมาแล้วมันกินเองหมดเลยอย่างเงี้ยขอซื้อเองเลย
ผมเผลอกินไปนิดเดียวเองเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้จริงๆนั่น70 บาทค่ะ
ฮะ70 บาท70 บาท ถูกมาก
ถูกมากๆถูกมากๆเอากินเองแล้วก็
อันนึง
กลับอัน
นึงโอเคครับ
นี่ครับครับ
ครับนี่ละกัน
ประสบการณ์ในการท่องเที่ยวนั้น นอกจากจะทำให้เราเปิดหูเปิดตา ได้เห็นสิ่งที่ไม่เคยเห็นแล้ว เรายังได้รับประสบการณ์ที่แปลกใหม่ ได้เจอเพื่อนใหม่ๆได้มิตรภาพใหม่ๆผมอยากจะบอกทุกๆคนครับว่า เราเกิดมามีชีวิตได้เพียงครั้งเดียว ดังนั้น จงฉกฉวยโอกาสในการท่องเที่ยวให้ได้มากที่สุด เท่าที่จะมากได้ ขอบคุณ Mazda BT50 ใหม่ ที่เปิดประสบการณ์นอกประตูให้กับผม ถ้ามาบนนี้ส่วนใหญ่จะเป็นเขาจะบนอะไรกันนะครับ เหนื่อยมาก ที่เนาะ
แก่แล้วก็อย่างเงี้ย
ครับ
สล้อซอซึงอ่ะ
สล้อซอซึงสล้อซอซึงคืออะไรอ่ะอาจารย์ ปลุกเสกอะไรอย่างนี้มีไหมฮะ
I am Baker Kawaii.